สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ Talk with Patt ชวนคุยเรื่องเทรด Podcast วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนะคะ ซึ่งก็เป็นวันแรกของสัปดาห์สิ้นเดือน เย็นๆแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังจ้องกราฟกันอยู่ หรือบางคนอาจจะกำลังเดินทางกลับบ้านและพักผ่อน สำหรับวันนี้พัดจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ในมุมมองของการเป็นเทรดเดอร์มุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมลับแต่อย่างใด แค่เลือดสาดซิบๆค่ะ และอาจจะกระแทกใจใครหลายๆคนนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเลือดในพอร์ต ราคาของอิสรภาพที่เทรดเดอร์ต้องจ่าย ชื่อหัวข้อก็ฟังดูโหดนิดหน่อยใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังเคยถามตัวเองไหมคะว่า วันที่คุณผู้ฟังตัดสินใจก้าวเข้ามาในโลกของการเทรด Forex หรือคริปโต คุณผู้ฟังคาดหวังอะไร พัดเชื่อว่า 99% รวมถึงตัวพัดเองด้วยเนี่ย ก็ขอตอบเลยว่า พัดเข้ามาเพื่อหาเงินสิคะ ฉันอยากจะรวยในอาชีพนี้ค่ะ แล้วอาชีพนี้จะเป็นอาชีพของฉันตลอดกาล ซึ่งมันไม่ผิดเลยนะคะ นั่นคือเป้าหมาย คือภาพความฝันที่สวยงาม ที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดัน แต่ความจริงที่คนส่วนใหญ่มักอาจลืมบอกนะคะ หรืออาจจะไม่ได้บอก ก็คือก่อนที่คุณจะได้เงิน คุณจะต้องจ่ายเงินก่อนค่ะ และสิ่งที่คุณต้องจ่ายมันอาจมากกว่าเงินทั้งหมดที่มีในชีวิตเสียอีก เมื่อคุณเลือกเป็นเทรดเดอร์เต็มตัว คุณกำลังจะจ่ายทุกอย่างที่คุณเคยมีในชีวิตประจำวัน จ่ายด้วยอะไรบ้าง ลองมาไล่เรียงกันดูค่ะ อย่างแรกเลยจ่ายด้วยการนอนหลับ จากที่เคยนอนเต็มอิ่ม 8-10 ชั่วโมง คุณอาจจะต้องตื่นมาดูกราฟตอนตี 3 เพราะตลาดอเมริกากำลังเปิด หรือนอนไม่หลับเพราะพอร์ตติดลบอย่างหนัก วงจรการนอนของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ต่อมาคุณจ่ายด้วยสุขภาพจิต นี่คือต้นทุนที่แพงที่สุดค่ะ ความเครียด ความกดดัน ความกลัว ความโลภ มันจะถาโถมเข้ามาทุกวัน คุณจะดีใจสุดขีดในวันที่ได้กำไร และดิ่งลงเหวในวันที่ขาดทุน สภาวะอารมณ์ที่แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะคะ มันบั่นทอนสุขภาพจิตอย่างมหาศาล และที่สำคัญไม่แพ้กัน คุณจ่ายด้วยความสัมพันธ์ มิตรภาพ บางอย่างอาจจะจางหายไป เพื่อนที่เคยชวนคุณไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ อาจจะเลิกชวนไปแล้ว เพราะคุณเอาแต่พูดว่าไม่ว่าง ต้องเฝ้ากราฟ หรือแม้กระทั่งความเข้าใจจากคนในครอบครัว พ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องมานั่งทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ แฟนคุณก็อาจจะน้อยใจที่คุณไม่มีเวลาให้เหมือนเดิม และต้นทุนทั้งหมดที่ว่ามา มันจะหล่อหลอมรวมคุณให้กลายเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความเหงาที่ไม่มีใครเข้าใจ คุณจะเริ่มกินข้าวคนเดียวบ่อยขึ้น เพราะในหัวมันมีแต่เรื่องกราฟและออเดอร์ จะเลิกคุยเรื่องไร้สาระกับเพื่อนไปโดยปริยาย เพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลา หรือเราอาจจะแค่ไม่มีสมาธิจะคุยเรื่องอื่นจริงๆ ความเจ็บปวดที่สุดนะคะ คือเวลาที่เราขาดทุนหนักๆเนี่ย เราไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้เลย เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่เข้าใจ ว่าทำไมเราต้องมาทนกับความเจ็บปวดแบบนี้อยู่ทุกวัน ทำไมไม่เลิกเลิกไปซะ ทั้งๆที่เห็นอยู่ว่ามันทำร้ายเราขนาดนี้ คำถามเหล่านี้มันจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกโดดเดี่ยวของคุณค่ะ พัดพูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะเริ่มใจแป้วใจเหี่ยวกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเส้นทางนี้มันมืดมนขนาดนั้นเลยเหรอ แต่นี่คือแต่ ที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าคุณยังยืนอยู่ได้ ถ้าคุณผ่านความเจ็บปวดเหล่านั้นมาได้ ผ่านความเงียบสงัดในห้องเทรด ผ่านวันที่พอร์ตแดงเถือกจนแทบไม่อยากจะลืมตาตื่นขึ้นมา ถ้าคุณเรียนรู้จากความผิดพลาด ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม วันหนึ่งคุณจะได้รับในสิ่งที่คนเหล่านั้นไม่มีวันได้ มันคืออิสรภาพค่ะ แต่อิสรภาพในความหมายของเทรดเดอร์ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน ไม่ใช่แค่การได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ แต่มันคืออิสรภาพที่ต้องแลกมาด้วยความเดียวดาย และเลือดในพอร์ตจริงๆค่ะ มันคือความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ถูกหล่อหลอมมาจากความเจ็บปวด คือวินัยที่เกิดจากการเคารพในความเสี่ยง และคือความเข้าใจในตลาดและจิตใจของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ช่วงท้ายแล้วนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ พัดก็ขอสรุปสั้นๆค่ะว่าเส้นทางของเทรดเดอร์มันไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือ ให้เราไปวิ่งอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ มันคือการเดินทางที่คุณพร้อมที่จะต้องเตรียมตัวมาจ่ายค่ะ จ่ายด้วยเวลา จ่ายด้วยสุขภาพ จ่ายด้วยกายใจ และด้วยความสัมพันธ์บางอย่างเพื่อแลกกับความเข้าใจในตัวเอง และอิสรภาพที่เป็นรางวัลสำหรับคนที่อดทนและไม่ยอมแพ้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังจะก้าวเข้ามาคิดดีๆค่ะ ถามใจตัวเองให้ชัดๆว่าคุณพร้อมที่จะจ่ายราคาเหล่านี้แล้วหรือยัง ส่วนใครที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยล้าหรือโดดเดี่ยว ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ พัดและเพื่อนๆ พวกเราชาวเทรดเดอร์ต่างก็กำลังจ่ายราคาที่ว่านี้อยู่ในรูปแบบของตัวเองกันอยู่เช่นกันค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม Talk with Patt ชวนคุยเรื่องเทรดในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นกระจกสะท้อนให้ใครหลายๆคนได้ฉุกคิด และเตรียมพร้อมกับเส้นทางนี้มากขึ้น แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ